ต่อนะครับ นี่ก็ มีลูกมีหน่อนะครับ หน่อกล้วยแทงขึ้นมาแล้วนะครับอันนี้ก็ ปุ๋ยครับใส่ปุ๋ยโชบุเข้าไป นะครับ ดูต้นฝรั่ง เนี่ยครับ ยอดงามๆนะครับต้นฝรั่งนะครับ นี่ครับแตกยอด นะครับ นี่ก็ต้นส้มโอ อันนี้ก็ส้มโอครับแต่ก่อนก็จะใบเขียวๆแบบนี้ครับใบเขียวๆแบบนี้ครับไม่มีแตก ใบอ่อนแตกอะไรเลย อาการก็ล่อแร่ นะครับ ปกติก็จะใส่ปุ๋ยเคมี ไม่คิดที่จะใส่ปุ๋ยอินทรีย์เลย ก็เลยลองโชบุนะครับ ก็ดีขึ้นมากเลยนะครับตอนนี้เนี่ยครับ แตกใบเขียว นะครับเริ่มแตกใบเขียวเริ่มอะไรมาแล้วนะครับตอนนี้ เดี๋ยวให้ดูต้นมะนาวอีกนะครับอันนี้คือใส่ปุ๋ย โชบุดีจริง ถ้าไม่ดีจริงก็ไม่มารีวิวให้นะครับตัวนี้ เนี่ยครับต้นมะนาวต้นเล็กๆเนี่ยครับเริ่มแตกยอดแตก ใบเล็กๆจากที่ไม่เคยงามแล้วเนี่ยครับ ต้นหนึ่งก็เนี่ยครับแตกใบ เล็กใบน้อยเนี่ยครับแตกยอดขึ้นมา น่าจะดีขึ้น นะครับพอปุ๋ยโชบุ ก็เดี๋ยวถ้ามีอะไร เปลี่ยนแปลงนะครับเดี๋ยวจะมารีวิวเพิ่มเติมนะครับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ ฝากด้วยนะครับใครที่ไม่เคยลองดูนะครับลองซื้อไปหาซื้อจากตัวแทนหรือว่าโทรหาผมก็ได้นะครับ ผมส่งให้ผมขายให้กิโลละ25 บาทเอง นะครับลองดูก่อนก็ได้ครับต้นไหนที่เราคิดว่ามันไม่งามมันคิดว่ามันไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยครับอย่าเพิ่งไปตัดมันนะครับลองเอาปุ๋ยไปใส่ดูแล้วก็ดูความเปลี่ยนแปลงนะครับ ถ้ามันดีจริงค่อยมาซื้อเป็นกระสอบไปก็ได้ครับตัวนี้ รับประกันจริงๆครับ ผมใช้เองครับถ้าผมไม่ใช้เองผมก็ไม่กล้าแนะนำครับอันนี้ โอเคนะครับแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ